ชาวกรกฎในช่วงเดือนนี้ เส้นทางชีวิตจะชัดเจนขึ้น การงานจะสว่างไสวการเงินจะพุ่งพล่าน หลังจากนี้ที่ละขา ชาวราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมชาวราศีนี้ต้องบอกว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะลงมาคุ้มครองเขาเรียกว่ามาเป็นกองทัพ เพราะนั้นชาวราศีนี้ท่านใดที่ได้สร้างสมบุญมา ได้สร้างบารมีคุณงามความดีความกตัญญู สิ่งเหล่านี้กำลังจะกลับมาช่วยปกปักรักษาแล้วหนุนดวงให้ชาวราศีกรกฎ รวยที่รักขา สำหรับเรื่องของงานเนี่ยชาวราศีนี้ต้องไปเกี่ยวโยงกับคนที่มีอิทธิพล หรือหมายความว่าเราจะเข้าไปถึงจุดที่วางแผนไว้บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเส้นสาย เรื่องของความสัมพันธ์ แต่มันจะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งพาเราก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่าง ไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าสมหวังที่รักขา ที่รักขาเอาเป็นว่าเรื่องของทรัพย์สินจะได้มาแบบไม่ยากไม่เย็น มันหมายความว่าเราได้เหนื่อยมานานแล้ว แล้วมันถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะตกผลึก กำลังเป็นดอกเบี้ยดอกผลให้กับ เรา เพราะนั้นในเรื่องของงานใครที่กำลังวางแผนใครที่กำลังคิดอยากจะลงทุนหลายๆท่าน หน้าร้านแม่งจะเจ๊งอยู่แล้วอาจารย์แม่มันเงียบชิบหายเลยว่ะ ในช่วงเดือนนี้จะมีแนวคิดใหม่ๆจะมีความรู้สึกใหม่ๆเข้ามาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะเปลี่ยนแปลงบุคลากรเอาแม่งออกเลยหาคนเก่งๆเข้ามานะแล้วอาจารย์อยากจะบอกทริคสักเล็กน้อยสำหรับท่านใดที่อยากจะมีเรื่องของเคล็ดลับเสริมดวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การขอพร นะในช่วงกลางๆคลิปเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเอาเป็นว่าสำหรับในเรื่องของการเงินเนี่ย หลายๆท่านกำลังจะ ปิดกิจการ แล้วเริ่มต้นใหม่ไพ่เดอะเดทไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอะไรที่มันแย่หรือว่าเลวร้าย แต่มันคือเรื่องที่กำลังจะจบลงไป แล้วสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะดีกว่าเดิม มันจะสดใสมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นในเรื่องของบุคลากรต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือหมายความว่าใครที่เป็นผู้ประกอบการ จะ เปลี่ยนแปลง ทั้งองค์กรเลย องค์กรเปลี่ยนระบบแม่งใหม่หมดเลยแต่เพราะฉะนั้นคือการยกเขาใหม่ทั้งหมด จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นสำหรับเรื่องของการเรื่องของงานแล้วท่านใดที่มีการติดต่อค้าขาย กับต่างประเทศจะนำเข้า Export Import นำเข้าส่งออก ในช่วงเดือนนี้เรื่องเอกสาร อย่าได้เชื่อในเรื่องของคำพูดมันต้องชัดเจน ชัดไปชัดมาลายเซ็นให้ชัดอะไรที่ไม่เข้าใจ ถามคนที่ มีความรู้เฉพาะทาง จะทำให้เราไม่พลาด เนี่ยว่ากันเช่นนี้เลยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานก็จะเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยตรง จะมีเงินก้อนใหญ่ จะมีลาภก้อนใหญ่เข้ามาจากคนสูงอายุ หรือหมายความว่า เป็นเรื่องของการส่งต่อทรัพย์สินมรดก แต่มรดกนี้มันก็จะมีปัญหา อยู่บ้างนะเพราะฉะนั้นหรือบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ วางแผนไม่ดีเลยมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการถูกเอาเปรียบในเครือญาติ ในพี่น้องมันมีเกิดขึ้นแต่ขอให้ชาวราศีนี้ ให้ใจเย็นไว้ ให้ใจเย็นๆไว้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ คดีความต่างๆหรือจะฟ้องร้องกันในครอบครัวอันนั้นเดี๋ยวเคลียร์กันได้นะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้จำไว้ว่าหลายๆท่าน แบกภาระต่างๆไว้ เต็มหัวใจ แต่สิ่งที่ได้มาไม่ต้องกลัวหรอกสิ่งที่ให้ไปจะกลับคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า ส่วนในเรื่องของหุ้นส่วนก็ระวังเรื่องของอะไรเรื่องของการถูกเอาเปรียบ เรื่องของ การไว้ใจมากเกินไป เรื่องการเงินให้เขาคุมเรื่องที่มันมีประโยชน์เอาคุมไปไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันออกแรงเองนี่แหละคือจุดบอดของชาวราศีนี้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ การเงิน ไพ่หนึ่งถ้วยหมายความว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาอุปสรรคต่างๆกำลังจะ ออกไปนะความอุดมสมบูรณ์หรือบางท่าน กำลังวางแผนธุรกิจเกี่ยวกับข้าวปลาอาหาร บางท่านกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรหรือบางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีต่างๆหรือบางท่านกำลังได้รับข่าวดีซื้อทองเก็บไว้นานแล้ว100 ฟโลชาน แม้ไอ้เหี้ยหันมาอีกทีหนึ่งทองมันพุ่งพรวดขึ้นไปเลย มันเกิน 100% นะเพราะฉะนั้นหลาย ลูกศิษย์อาจารย์หลายๆท่านเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าให้เก็บทองคำไว้บางคนเกิดธาตุทอง ในตำราของจีนบางท่านเก็บ บางท่านไม่เก็บขายไอ้ 40,000 กว่าแล้วขายเหอะ หลังจากขายเสร็จขึ้นไป 50,000 ขึ้นไป 60,000 เนี่ยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเก็บทองคำมันเป็นทรัพย์สินที่ แปลงเป็นเงินสดได้ง่ายทั่วโลกยอมรับทองคำแต่ธนบัตร บางสกุลไม่ได้ถูกยอมรับนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองอันนี้ดีนะแล้วในเรื่องของ ยานพาหนะต่างๆถ้าการเงินขึ้นมาดีขนาดนี้ ใครที่วางแผน อยากจะได้รถใหม่สักคันหนึ่งอาจารย์รถคันเก่าเนี่ยแม่งขับไปหอบไปว่ะขับไปเหนื่อยไปลุ้นไป อยากจะได้รถใหม่ดีๆสักคันหนึ่ง มีโอกาสได้รถใหม่ ได้ยานพาหนะใหม่แต่อาจารย์ต้องบอกว่ารถมือสองดีฝ่า นะเพราะอะไรที่มันหนุนดวงเรา อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความเก่าความเก็บความสะสมพวกเนี้ย มันจะทำให้เราเกิดความโชคดี อย่าไปมีความเชื่อตามแบบฉบับที่เขาบอกว่าเฮ้ยต้องมีบ้านนะ รู้ไหมว่าซื้อบ้านหลังหนึ่งราคา3 ล้านหลังจากผ่อนเสร็จ 30-40 ปี บ้านดีดเป็นราคา 6-7 ล้าน ในโรงเรียนไม่มีใครสอนนะเพราะฉะนั้นอาจารย์เทพจะสอนหลายๆท่านรู้อยู่แล้ว นะเรื่องรถอีกอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอยากจะได้รถมือสอง ก็พอแล้วเก็บเงินล้าน เอาไว้ต่อยอดเรื่องธุรกิจ แล้วก็มีรถขับหาคนดูดีๆเป็นสักคนหนึ่งนะจ่ายตังค์เล็กๆน้อยๆจ่ายไปเถอะ 2-3 พัน อ่ะว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของ ท่านที่กำลังมองหาในเรื่องของอาชีพพิเศษ นะ อาจารย์ เป็นหมอดูได้ไหม บอกได้เลยว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเทพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็น สัญลักษณ์ของครูบาอาจารย์ท่านใด อยากจะเรียนเพิ่มเติม อย่างอาจารย์เนี่ยไปเรียนอะไรเพิ่มรู้ไหมช่างเพราะอะไรแม่งโดนอู่หลอกมาเยอะ ไอ้เหี้ยหมอดูโดนดูหลอกอ่ะหมอดูก็ควายได้เหมือนกันบางครั้งบางคราวไม่ได้หมายความว่าจะไปไหน หมอดูจะไม่มีกรรมจะไม่มีเวรเลยมี บางช่วงที่ตกมันก็เงียบเหมือนกัน แต่ถ้าเรารู้ มันก็จากหนักเป็นเบานะท่านใดอยากจะร่วมบุญ กับโครงการสะพานบุญซื้อรถวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยโรงพยาบาลแหลมฉบัง ก็ตามเบอร์บัญชีนี้ กสิกรไทย 120-898-0765 สุพิชยาละวะเปารยะ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านจะกลายเป็นลมหายใจใหม่ของคนที่กำลังอ่อนแรงที่สุด จะกลายเป็นแรงกอดของครอบครัวที่เกือบจะแตกสลาย และจะกลายเป็นบุญใหญ่ที่ไม่มีวันหายไปจากหัวใจของผู้ให้ อาจารย์ขอเชิญทุกท่านร่วมสร้างความหวังนี้ด้วยกัน บางทีความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการยื่นมือไปช่วยคนที่เราไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นข้อต่างๆมันมีอยู่แล้วจะเป็นหมอดูระดับเบอร์หนึ่งเบอร์สองของประเทศมันก็มีในเรื่องของกรรมนะต้องยอมรับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยเดี๋ยวก่อนท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ ก็ add ไลน์มาที่ 419 8566 อันนี้สำหรับดูดวง เรื่องของรายละเอียดอยู่ด้านล่างนี้บางท่านบอกว่าอาจารย์ หนูกดติดตามนะแต่อาจารย์ไม่ค่อยเสนอหน้าเลย ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปขออาจารย์ YouTube เนี่ย การดูแม่งก็ลดลงนะเพราะอะไรมันจะให้กูจ่ายตังค์ไอ้ TikTok ไอ้ Facebook เนี่ยไอ้พวกเฮียเนี่ยก็จะเอาตังค์เหมือนกันมันหมายความว่าเราไปสร้างบ้านให้มันเสร็จหลังจากนั้นมึงต้องไปเช่าบ้านมันอยู่ ถามว่าเขาเอาเปรียบหรือเปล่าไม่มันเป็นธุรกิจต้องยอมรับนะเอาว่าแบบนี้ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของเอาสักหน่อยนึงอาจารย์ขอขายหน่อยนึงสั้นๆท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้คลาสสิก 13,900 ส่วนรุ่นพรีเมียมที่อยู่ในตู้นี้ 29,700 ผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวาพุทธาภิเษก เรียกทรัพย์เรียกเงินต้องมีบ้านให้เขาอยู่ ต้องมีสถานที่ให้เขาอยู่เขาถึงอยากจะอยู่กับเราเอาเป็นว่าโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งานใหม่ กิจกรรมใหม่ๆแต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือน ก็คือเรื่องของอะไร คือเรื่องของสัญญาอันเนี้ยสำคัญมากขอให้คิดไว้ดีๆเลยว่าอาจารย์เตือนแล้ว ไอ้คนที่พูดดีไอ้คนที่ฉอเราะเราก็จะกลายเป็นเหยื่อนะเพราะฉะนั้น ถึงจะเป็นญาติพี่น้องถึงจะเป็นคนที่คุ้นเคยกันมากที่สุดแม้กระทั่งเพื่อนสนิท จะแตกคอกันเรื่องของผลประโยชน์ ทุกอย่างต้องชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วในเรื่องของงานท่านใด งานยังไม่เคลียร์มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ลงตัว ทำแผนการออกมาแล้วแม่มันไม่จบไม่สิ้นมันให้กูแก้อยู่อย่างนั้นแล้ววะอาจารย์เทพ หนูควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้กับไอ้นายคนนี้ดีวะ ในช่วงเดือนนี้จะรู้สึกว่าตัวเอง ไปพบสิ่งอัศจรรย์ ไปเจอข้อมูลบางอย่างทำให้รู้สึกว่าตะลึงงัน นะ จากที่เคยติดขัดมันจะโล่ง สิ่งที่ได้คือประสบการณ์ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างสลับกันไปสลับกันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุญ นะแล้วก็จะมีสัญญาณบางอย่าง ที่กำลังบอกว่า เรากำลังไปถูกทิศถูกทางมันหมายความว่ารู้สึกสบายใจรู้สึกเบาๆนะถึงแม้ว่าเงินทองยังจะไม่มาแต่เราจะรู้สึกว่ามันสบายสบาย แต่ถ้าเกิดเหนื่อยเมื่อไหร่แปลว่ามาผิดทาง มันมีถนนคอนกรีตแต่เราดันไปเดินอยู่ในโคลนไปทางทิศทางถูกแล้วทิศทางเลยถูกเป๊ะเลย แต่เราไปเดินอยู่ในโคลนไปเดินอยู่ในขวากหนามแต่เส้นทางเนี่ยตรงทิศตรงทาง หาเส้นทางที่มันเรียบง่ายที่สุดแล้วเดินไปอย่าไปคิดอะไรซับซ้อน แล้วในเรื่องของ การทำบุญเนี่ยอาจารย์ต้องบอกนะถ้าไพ่เดอะเดทหมายเลข23เนี่ย ขึ้นมาเมื่อไหร่ทำบุญกับ คนตาย จะเป็นโรงพยาบาลจะเป็นทำบุญโรงศพหรือว่าจะเป็นในเรื่องของช่วยเหลือสัตว์ นะสัตว์จะเป็นหมาจะเป็นวัวเป็นควายยากไร้ ทำบุญเถอะ จะส่งผลให้เราเกิดความโชคดี แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าอยากจะเปิดโชคเปิดลาภ จัดบ้านใหม่ บางท่านอาจจะทาสีใหม่เลยมาเช็คดวงอาจารย์ หนูเนี่ยเกิด ทางศาสตร์จีนเนี่ยหนูเป็นคนธาตุไม้ว่าหนูควรจะทาสีอะไรดีสีเขียว แล้วสีเขียวอย่างเดียวเขียวปึ๊ดเลยอาจารย์ อะไรที่หนุน อะไรที่ส่งเสริม ไม้ก็คือน้ำสามารถที่จะใช้สีฟ้าได้สามารถที่จะใช้สีเขียวได้อมแบบ เขาเรียกว่าให้มันละมุนหน่อยให้มันละมุนให้มันกลมกล่อมหน่อยนะอย่าไปเขียวแป๊ดอย่าไป สีฟ้าแป๊ดอันนั้นมันจะกลายเป็น อะไรที่มัน แรงเกินไปเอานุ่มๆผสมสีขาวสัก 90% ใส่สีเทาลงไปสัก 5% มันจะมีความกลมกล่อมของมัน นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเดอะเดทขึ้นมาหมายความว่าบ้านช่องอาจจะมีในเรื่องของการขยับ หรืออาจารย์เทพหมายความว่า ไอ้เงินที่มันหดหายไปเนี่ยบางครั้งบางคราวมันถูกปิด มันถูกตัดอยู่มันถูกปิดบังอยู่เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างในบ้านตัวเอง ที่ไม่เคยได้ยินหรือบางท่านได้กลิ่นธูปขึ้นมาเหี้ยกลิ่นอะไรวะ เป็นกลิ่นธูป นะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่อย่าลืมบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนจะออกไปบอกเจ้าที่เจ้าทางกำลังจะไปปิดจ็อบใหญ่นะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับหนูวันนี้แล้ววันนี้หนูจะซื้อ เหล้ามาฝากน้ำสวรรค์ นะสิ่งดีๆถ้าเราไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปเกาะไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนทำไปเถอะบางคนอาจจะบอกว่ามึงเอาน้ำแดงไว้ไหว้แต่มึงจะไหว้อะไรถ้าไหว้แล้วสบายใจไหว้ไปเขาไม่สบายใจที่ไหว้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับกู อาจารย์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องหมอดูเลยจนเจออุบัติเหตุใหญ่เนี่ย ใหญ่ที่สุดคืออะไร หลังจากที่โดนมอเตอร์ไซค์ชน งานการแม่งเละไปหมดเลย เริ่มรวนไปหมด แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์เนี่ยก็จะเอารถไปล้างไม่จะแหละหลังจากที่โดนมอไซค์ชนแล้ว เดินข้ามเดินเขาเรียกว่ากลับมาจากเล่นดนตรีที่สีลม สะพานลอยอยู่ข้างหน้าไม่เดินแต่ไม่ข้ามไปข้ามตรงถนนแต่ไอ้สิ่งรถที่มันวิ่งเข้ามามันไม่ได้วิ่งมาตามเลนมันวิ่งสวนเลนขึ้นมาไอ้เฮียถามไปถามมาเด็กส่งบอล ชิบหายแล้วกีตาร์กูก็พัง อาจารย์ก็บาดเจ็บไปโรงพยาบาลไม่ไปทาเบตาดีน แล้วก็แผลก็เริ่มแห้งแล้วอาจารย์ก็เอารถมาล้างมีหมอดูอยู่คนหนึ่ง ไม่รู้หรอกว่าเป็นหมอดูมาทักอาจารย์ มีเมียกี่คนไอ้เหี้ยทักอย่างนี้ทักอย่างนี้ถ้าเมียกูอยู่นะไอ้สัตว์กูตายนะ มีเมียเยอะมากเลยใช่ไหมขนาดอาจารย์แผลเบอร์หวานะ อ่ะมึงจะพูดอะไรก็พูดไปไอ้เหี้ยอ่ะ เขาบอกให้อาจารย์อะไปไหว้ นะนำขนมเนี่ย5 อย่าง ไปไหว้ทั้งสองฝั่งเลยที่โดนรถชนเนี่ยฝั่งทางที่จะไปหลักสี่แล้วก็ฝั่งที่จะไปทางมีนบุรีไหว้ทั้งสองฝั่งอาจารย์ก็เชื่อเลยเพราะอะไรอยู่ๆแม่ง มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้อาจารย์ก็ไปไหว้เสร็จรู้สึกสบายใจ แต่ที่ไม่สบายใจคือมันทักเรื่องผู้หญิง ไอ้เฮียเนี่ยมึงจะเป็นหมอดูถามว่าดังไหมอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนั้นไม่มีความเชื่อเรื่องหมอดูเลย หลังจากนั้นแหละอาจารย์ก็เริ่มสนใจในเรื่องของศาสตร์เหล่านี้นะเพราะอะไรมันทำให้เรารู้สึกมันสบายใจอาจารย์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วหัวลงหัวไหล่ที่มันปวดปวดคอปวดปวดเนี่ยหาย อาจารย์ไม่เดินลอดพวกป้ายเป้ยนะไม่เดินนะ เริ่มมีความเชื่อหลังจากนั้นก็เชื่อมาจนเนี่ยมาเรียนเป็นหมอดูนอกเรื่องแค่นี้ละกัน เรื่องความรักสำหรับชาวราศีกรกฎจะบอกว่าชาวราศีกรกฎเรื่องรักอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะอะไร เราแบก เราเก็บไว้คนเดียวโดยที่ไม่มี ใครมา support เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะอึดอัดกับความสัมพันธ์ นะสำหรับคนมีคู่นะหรือว่ายังไม่ได้แต่งงานหรอกแต่อยู่กันแบบคู่รักแล้วจะมีความอึดอัดความเป็นตัวของตัวเองหายไปบางครั้งจะพูดตรงๆก็พูดไม่ได้ บางครั้งอยากจะทำสิ่งที่เราอยากทำมันก็ทำไม่ได้ถูกห้ามถูกนู่นถูกนี่แรกๆก็รักหลังๆเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มห่างเหิน มันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราไปตัดสิน แต่เรื่องของภายนอกภายในยังไม่ค่อยได้ศึกษากันดีเลย ตอนโกรธเขาเป็นยังไง ตอนเมาเขาเป็นยังไงตอนไม่มีเงินเป็นยังไงตอนที่มีอะไรมากระทบอารมณ์แรงๆเขาปฏิบัติกับเรายังไง อันนี้สำคัญนะ เหมือนซื้อหวยเลย ถ้าโชคดีก็สบายไป ถ้าโชคไม่ดีก็ซวยไป นะสำหรับคนที่มีคู่อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้สำหรับคนโสดเนี่ยอาจารย์ต้องบอกเลยว่า จะมีคนเข้ามา แต่ก็มีอะไรปิดบังค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดออกมาเขาอาจจะไม่ได้เชื่อสักคำจากสิ่งที่เขาพูด แต่เราเองนี่แหละดันเชื่อไป 100% มันก็กลายเป็นว่า มันพลาดจากการที่เรา มองเพียงเปลือกนะเขาอาจจะมาเพียงแค่พัก หย่อนกายในช่วงประเดี๋ยวประดาวแล้วก็จากไปเพราะนั้นใครที่โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิศเพ่งเล็งแลตรงฝ้ากระชายแกงคอยดูตามดูแลแบนว่าจะแง่และจำเลือง ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ต้องขอสถานะยังไม่ต้องถามว่าเขารู้สึกยังไง ส่วนท่านใดที่ทะเลาะกันแล้ว แยกย้ายกันไปสักครู่หนึ่ง แล้วก็กลับมาดีกันแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถามต่อไปว่าอาจารย์เขาจะกลับมาหรือเปล่า รออยู่ ไอ้ห่านี่ก็รออยู่ นะเพราะฉะนั้นทั้งเราทั้งเขามันมีอคติเล็กๆอยู่ที่กลัวจะเสียเปรียบหรือว่า รู้สึกว่าถูกลดทอนศักดิ์ศรี จะโทรไปก็กลัวเขาไม่รับถ้าเขารับแล้วแล้วเขาจะยังไง ลองไม่ต้องคิดถึงเรื่องของอัตตานิยมอัตตาทิฏฐิดูซิตามความรู้สึกฮัลโหล แฮร์รี่เหรอ เอาตรงๆนะฉันก็เหงานะ ฉันอยากจะให้เธอกลับมาไอ้แฮร์รี่ได้ยินไอ้เฮียไอ้แฮร์รี่ก็เหงาเหมือนกันก็คิดถึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวผู้หญิงเนี่ยพูดอะไรไม่ค่อยตรงกับใจ แล้วถามว่าผู้ชายเป็นไหม บางตัวก็ดัดจริต พูดไม่ตรงหรอก ฟอร์มเยอะไอ้เหี้ยแต่ก็แดกนะเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักเนี่ยใครที่ทะเลาะกันอยู่ใครที่โกรธกันอยู่ สามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้อ้าวอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้ละกันสำหรับเรื่องของ ความรักแล้วก็อีกสักนิดนึงสำหรับเรื่องฮวงจุ้ยไปไหนมาไหนก็แล้วแต่อย่าลืมบอกเจ้าที่เจ้าทาง หรือบางท่านยังไม่รู้ว่าตัวเอง เป็นคนธาตุอะไรแล้วธาตุของเรานั้นมันมีทิศใดที่เป็นทิศมงคลสิ่งที่อาจารย์ใช้อยู่บ่อยๆง่ายที่สุดคืออะไร อาจารย์จะขอ ท่านนึกอะไรไม่ออก จะหันหน้า เข้าไปในเมืองหลวงก็คือพระบรมมหาราชวังตรงนั้นถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีพลังเยอะที่สุด ในแผ่นดินไทย ก็จะหันหน้าเข้าไปทางพระราชวัง ขอพรหรืออะไรก็แล้วแต่หันไปทางนั้นง่ายที่สุดเลย นะเพราะอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นพลังงานต่างๆอยู่ตรงนั้นขอไขกระเป๋าอีกนิดหนึ่งที่ราคา เรื่องของกระเป๋าเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่ามันโยงมาตั้งแต่ 5-6 ปีหรือว่า7 ปีที่แล้วมันเกิดจากการที่ไปเจอหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยเป๋าตังใบเดียวคุณคาเมดะจนอิจิโร่ บอกว่ากระเป๋าสตางค์เป็น ที่อยู่อาศัยเป็นโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา มันมีกฎใหญ่ๆอยู่2กฎกฎแรกกฎคูณ200เอาราคาของกระเป๋าคูณ200เข้าไป นั่นคือรายได้ต่อปี กฎข้อที่2ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้เท่านั้นแล้วทุกใบผ่านพิธีปลุกเสก หนังอย่างดีจากประเทศอิตาลีนายช่างชั้นครูระดับประเทศที่เย็บให้กับแบรนด์ดังๆระดับโลกเป็นคนตัดเย็บอาจจะดูไม่หรูหราแต่หนังดีเลิศ